ถ่ายพี่ย่านพี่สังย่านได้อืมถ่ายก็ได้คลิปซื่อๆนี่แหละถ่ายก็ได้คลิป
หมดแดง
เฮ้ยเขาไม่ได้เป็นอย่างหรอกเขาออกมาประกาศละคิดมาก ชิโร่วะไม่ใช่นี่หวะไผโทรมาเนาะคือเว้ากับสายมวนแท้ก็ก็ไล่กลัวยายถ่ายไหม
ไม่กลัว
อ๋อ ไม่กลัว แต่ว่าเมื่อเมื่อนั่นน่ะมัน
เดี๋ยวคุยกันก่อน
กลัวยังไม่อยากให้จ่าย
ขอเก้าคน ขอมอบดอกไม้เก้าคน มีคนไปมอบให้ลุงทนายวันนี้เก้าคน
ยาย
หืม
ยาย
ฮะ
ทำไมแก้มเจ้าจังแดง
โอ้ยไม่ได้กินยังห้าเรื่องอีนี่นะ
โอ้เขาเขินแต่งเนื้อสาว
ฮะ ไปกินข้าวมาเป็นไงบ้าง
ยายลองทำไมไม่รับให้
ฮะ
อ่ามันไม่รับให้ทำไมไม่รับให้
รับอะไร มือไม่มี มีไหมมืออีหยังก็มาล่องแต่ยายล่องอะไรนะ อืม
ลงหรือเป็นหยัง
นี่ครับดอกไม้มาเซอร์ไพรส์นะครับ ทานตะวันนี้ก็ต้องว่า ออกน้องทานตะวันแน่ๆเลย
ทานตะวันก็คือทานตะวัน
นี่ครับ
โอ้ดอกทานตะวันต้องเป็นดอกทานตะวัน
โอ้โหคือรอแท้เจ้า
นะ
ถือซอยนะ
มาอีแม่ถือมาคือ
อืม
อ่า
สวยฮะ
เอา
เออแล้วพี่ครับมาเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้นะครับดอกไม้ทั้งวันนะครับนะ
เอาอันเดียวแม่จำลองเอาไปสีฟ้านี่
ดอกไม้ทั้งวันนะครับพี่
ไหนมา
นี่นะครับจากพี่
วันนี้นะครับ
เอาผู้ใหญ่เอาโลด
ทานตะวันนะครับผม
อ่า
ผู้ใหญ่เอาโลดคนเดียวนั่นแหละ
จากแอดมิน
อืม
จากไอ้เมนูป้าแตน
จากแอดมินลุงพลป้าแตนนะครับที่
อืม
เอาสวยมาก
พี่ทานตะวันนะครับ แล้วก็พี่ซัน
คุณทานตะวัน
นะครับผม
เออนะครับพี่
แล้วก็คุณสันเนาะ
เอาแม่ทำไมไม่เข้าด้วยแม่ สวยๆกับดอกไม้
มามาแม่มา
อ๋ออีเนี่ย
เดี๋ยวจะให้แม่ถือนี่ไป
เออคนสวยมันไม่เข้าใครออกใครนะ
คนสวยใจดี
ใจหืม
ก็จะเฮ็ดหน้านักเลงไรตีล่ะเขาเอื่นว่าคนสวยน่ะ
หยุดสต็อปแลนด์
เออ
หันหน้าออกมาหน่อยแม่ดอกไม้
เขาว่าเขาว่าคนสวยประเฮ็ดหน้าคือนักเลง
อ้าวก็หันดูว่ามันสวยหนู
อืมสวยไหม
อันนี้นะเป็นเป็นตัวแทนมอบเลยนะ
ก็เลยหัน อ้าว
อยู่อยู่อยู่ในรถนนชะเก้าเก้าช่อต้องต้อง
ไม่
โอ้โห
มีคนช่วยยายด้วยมา
รถค่อยสองช่อ
เป็นสิบเป็นยี่สิบแล้ว
อ่าผู้ชายก็มอบได้นะ
เก้าสิบเอ็ดสิบสามช่อ
ผู้หญิงก็มอบ
ไม่ไม่
ผมก็ชอบให้ยายหมดเลย
แม่ ก็ลำเลียง
ให้ยายหมดเลย
ลำเลียงให้แม่แหละสองแม่น่ะแหละเข้าไปมอบ
แม้จุมเจ้าเนี่ยอืม
ยายยายแล้วแต่ยายจะหาคนไปช่วยถือ
ใช้แรงงานผู้เฒ่าเด้
ไม่เขาเรียกว่าใช้แรงงาน
ไม่ผู้อาวุโสเขาจะให้แม่นั่นแหละ
แรงงานอ่าวัตถุโบราณ
วัตถุโบราณเก็บไว้
โอ้ใบนี้สวยมากดอกใหญ่ด้วยเนาะ
เก็บไว้บอก
ใช้ก็ใช้
ดอกใหญ่ดีครับ ดอกทานตะวันนะครับ
ใหญ่มาก
นี่สวยไหมคะ
ดอกทานตะวัน
ก็ขอบคุณพี่ทานตะวันนะครับ ผมก็สั่ง
น้องจอยเชียงใหม่โอ้
คนเดิม
พูดอะไรมั่งคะคุณ
เก้าช่อ
เก้าช่อ
พี่
อ๋อไหนพี่ครับ มีเก้าช่อครับ จากคุณจอยเชียงใหม่
ผมว่าอยู่ทำไมผมถ่าย
ทำไม
เพิ่งถ่ายทำไมมันส
เข้ากับชุดเหรอคะเสือ
มันหลายนาทีแล้วเป็นช่องยายรองเนาะ
ค่ะ
ยายรองถ่ายตั้งนานแล้ว
มันถึงหรือยังของคุณยายนะคะ
มันถึงอะไรครับ ถึงดาวอังคารเหรอครับ
นัดนัด
ไปดาวอังคารอีกแล้ว
แล
ไม่ได้เล่น้
ว
เอา
บ่ทันสมัยเจ้านี่
ต้องดาวพระศุกร์เหรอ
เออ
มันต้องดาวพระศุกร์
อ่าคุณจอยครับ
อ๋
คุณจอย
น้องดาว
อ
คุณจอยขอขอบคุณด้วยนะคะ
สดใส
เข้ากันกับเสื้อไอ้แม่เลย
จอยนะครับนี่ข
ขอบคุณ ค่ะ
ทานตะวัน
ทานตะวัน
ของคุณจอยอยู่บนรถนะครับ
คุณโจอยู่บนรถ
นู่นไปดูแล้วครับ อยู่ในรถ
เก้าเก้าช่อผู้นาขอคนด้วย
โอ้ยข่อยเห็นแล้ว
เห็นยังล่ะ
เห็นสิปากแผล
โอ้ อันนั้นครับมาแต่เลี้ยงแมว
ถึงหรือยังเนาะตอนนี้
โอเคจบยังนะ
ยังไม่จบง่ายหรอกแม่
พูดไปถามเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ ผมฝากช่องชิดปากแปรด้วยนะครับ
โอ้ย
จริง ๆ แล้ววันนี้มีคุณสุชานันท์มอบกาแฟให้อีกท่านละสองกล่องแต่ว่ากาแฟมา
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ไม่ทันเลยมอบพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
อย่าร้องดัง
โอ้ก็ร้องดังนี่ดีใจไหม
โอ้ย
แล้วมีกระบอกด้วยนะสิบห้าโลนะคะ
จากญี่ปุ่นนะ จากญี่ปุ่น
คนละสองกล่อง
คนละสองกล่อง
มีกระบอกด้วย
มอบให้ใคร
มอบให้ทนายมอบให้
มอบให้ท่าน
อ๋
คุณหมอ
ทนาย มีมีกระบอกอีกสิบห้ากิโล
ออุ้ย
แมงกระบอกมากระบอกด้วย
โอ้โหก็บอกอีกสิบห้ากิโล
เอาไปกินให้ฉ่ำเลยเออ
กระบอกมีทั้งคั่วแล้วก็ไม่คั่ว
เอาเดี๋ยวนี้มันเป็นหน้ากระบอกระบอกแม่
โห
ใช่แม่
ใช
ดีใจ่แทนทีมงานทนายและลุงพล
ค่ะจากผู้ใหญ่ใจดี
อันนั้นแหละไปอยู่จำปาดงไหนบักกระบอกกระบอกหูเรื่อง
จากผู้ใหญ่ใจดีไม่ยอมออกชื่อเลย
ไม่ประสงค์ออก
เพราะ
อืม
นาม
ทุนั่นที่นั่นมันบ่มีหมากกระบอก
กกอกเราเริ่มมีกระบอกแล้วค่ะยายขายเยอะแยะ
แม่นบอก แน่ คุณพี่จิมมี่คะอย่าไปเลบึงดอกไม้นี้
ผมเลดอกมาดูออกมา
เจ้าแยกค่อยเห็นสายตาเจ้าเด้อ
ผมมองไม่หมดนั่นแหละ
อ่าเจ้าจะมาหลอกคุณยายบ่ได้
เอา
เขาเอิ้นว่าอะไรล่ะแม่
ผมเลไปหมดเลย
นิสัยบ่ดีเด้ชตาชนแลน
เอา
แต่จากชอตแลนด์นะ
เอาตาซอนเลน
มันมีคนสวยสองคน ผมจะไปหลีกใครแม่
โอ้โหไปดื้อๆ
ดีแล้ว
พูดดีพูดดี
มีคนสวยสองคน
เออหันดอกไม้เอามาอีกหน่อยแม่ เออ
แต่แต่ว่า
แต่จากชอตแลนด์
แต่ว่า
นี่ค่อย
แม่ แม่เอาละแม่ แม่เอาละแม่
อยากเผาซึ่งหน้าเนาะ
เออต้องลังรับหลังหน่อยแม่
อืม
โอเค โอเค
เออ
ถ้างั้นก็จะไม่ไม่เผยความลับกันแล้วกัน
เออเอามาพี่อนุวัฒน์มา
ครับ
เขาขยับเข้ามาในเฟรมหน่อยพี่
มาค่ะคุณอนุวัฒน์เข้า
โอ้โหคุณพี่เข้า
อนุวัฒน์มี
เฟรม
เฟรม
ไม่เอาเข้าให้คนอื่นถ่ายให้ มีอะไรเซอร์ไพรส์วันนี้นั่น
หือ
โอ้เยอะเก้าช่อจะเอาออกมายังไง
เยอะมาก
ไม่เก้าช่อเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์แล้วนะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง เออมา เจ้าได้รับสายตรงจากใครเมื่อกี้นี้
อ้าว
มาค่ะ สายตรง
คือนายชุม
เข้ามาค่ะคุณอนุวัฒน์
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้โห สายตรงจากใคร
เออ
เฮ้ย อะไรวะ ของเฮ้ยอะไรวะ
ใคร
ให้เขาเฮ้อะให้เขาเฮ้อะเรามาช็อตเด็ดดิ
เอาใจเอาเอา
เอามาช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เดี๋ยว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 
อันนี้ช็อต
โอ้ยไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนนี่พูดให้
ใครเนาะทีนี้
ช็อตนี้ดีกว่าเอา
มันจบเลยนะ
ของผมหรือเปล่าเนาะเข้ามาตอนนี้
เอาเลยพี่นวัดเปิด
กาแฟใคร
เปิดเรื่องของเราก่อน
อ๋อ เมื่อสักครู่นี้ได้รับโทรศัพท์
อู้จากลึกลับเลยสายลึก
จากทางไกล
ทางไกล
ครับ
ครับ จากลุงจิมมี่
อืม
โอ้โห
โอ้
บอกว่ารีบมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวลุงจะออกบ่ายสอง
อ๋อรู้แล้ว
เออ
นี่เนี่ยตกใจไหมตกใจไหม
นี่ก็จะไปต่อเอาใจไหม
นะครับ
ตกใจไหมตกใจไหม
ก็เลยต้อง นอนอยู่โรงแรมครับกำลังหลับอยู่เลยโทรศัพท์เข้ามา
อืม รีบตื่นเลย
ตื่นนะครับแล้วคือมาดูนาฬิกาบ่ายโมงครึ่งแล้วอ่ะ
อืม
นั่นแหละ เดี๋ยวออกมาแล้วครับเปลี่ยนแปลงเวลาแล้วครับ
ครับต้องรีบมากเรามารับ นะครับ เปลี่ยนแปลงเวลาบ่ายสองใช่ไหม
เร็วมากครับครับ แค่ปากเดียวเดี๋ยวออกมาแล้วครับโทรแล้ว
เดี๋ยวออกมาแล้วครับนะ
บอกว่าให้โทร
ครับ
เราก็ได้กลับเร็วคราวนี้
ประสานดอกไม้ด้วย
ครับ
เฮ้ยดีดีอย่างนี้เราได้กลับไว
ใช่
ครับ
เราได้เราได้เข้าไปนู่นกลับกุกกอกไว
อืมนะครับ
เพราะว่าธนาชัยลงพื้นที่วันนี้
มันต้องไม่ค่ำไง
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ครับ
ใช่ครับธนาชัยลงกุกกอกไปให้ช่วย
ลุงลุงเป็นห่วงเรื่องดอกไม้ก็ไม่ทันก็เลยให้ผมประสานหาหาพี่นวัด
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณลุงจิมมี่นะครับ
พี่อนุวัฒน์ก็ไม่รับสายครับ ครั้งแรก
ครั้งแรกไม่รับสาย
อ้าวทำไงอ่ะ
ครั้งที่สองโทรไปอีก
ก็นอนหลับอยู่อะครับ
โอ้นอนหลับ โอ้โห
นอนหลับ
ผมนี่ลุ้นสุด ๆ เลยอ่ะ
เขาไปกินข้าวผมก็เลยไปนอนพักผ่อนก่อนปวดหัว
โอ้
นะครับ
อืม
อ้าว
ข่าวดีครับ ข่าวดีครับ
เผยหน่อยพี่
ลุงพลนะครับ ออกจากศาลสองบ่ายสองโมงนะครับ
ครับ ก็ อ่าวันนี้นะครับได้รับดอกไม้นะครับเก้าช่อจากผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกชื่อได้นะครับ น้องจอยเชียงใหม่นะครับ
โอ
ครับ
มอบให้
้ย
นะครับ แต่ว่ากาแฟเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใช่ของผมหรือเปล่าของใครยังไม่รู้นะครับ ทั้งหมด 16 กล่องให้
เราเราจะไม่เอ่ยนามผู้ให้ใช่ไหมครับ
เขาก็ไม่ได้ห้าม
อ๋อ คุณจอยเชียงใหม่เนาะ
ครับ
อ๋อโอเค
ดอกไม้ของคุณจอย กาแฟของคุณสุชานันท์จากญี่ปุ่นนะครับ
โอ
โอ้โอ้
นะครับ
กาแฟตัวไหนครับ
กาแฟ TP Coffee
โอ
นะครับ สั่งได้เลยนะครับ
้
สั่งผ่านช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง
โอ้โหราคาเท่าไหร่ครับกล่องหนึ่งครับ
Channel ราคาหนึ่งผมส่วนมากไม่ค่อยขายกล่องเดียวครับสามร้อยี่สิบาทนี่ไม่ค่อยขาย
อย่านะ
ขายสี่กล่องหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ขายเป็น เบ
อ
นะครับเป็นโปรโมชั่น
า
ืม สุดยอดเลย
ถูกๆนะครับ ไม่ค่อยขายกล่องเดียวสามร้อยี่สิบไม่ขาย
เออ
อืมไม่ขายเลยนะ
ขายขายสี่กล่องครับ
เออ
แต่ถ้าจะซื้อจริงๆก็ขายนะครับ กล่องเดียวก็ขาย
เอาเดี๋ยวไง
แต่ว่าอยากขายสี่กล่องครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
นี่ครับยายยายรองก็นั่งยืนหน้าสวยๆสินะ
โกโก้ก็มีนะครับ จะซื้อโกโก้ก็ได้นะครับ
นั่น นั่นครับ
ราคาไง
ถึงถึงยังคุณพี่ถึงยังเหนื่อย
โกโก้ราคาเท่าไหร่ครับลุงจิมมี่
สามเก้าศูนย์
จังเลยอะ
สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
มีโปรเลยไหม
มีโปรอะไรไหม
ในแขน
สองสองของของกล่องเท่าไหร่
ฮะ
สองกล่องเท่าไหร่
สองกล่องเท่าไหร่ เริ่มสะกิดกันแล้วสองกล่องเท่าไหร่
เริ่มเลยสองกล่อง
เออเอา
ผมไม่เคยขายสองกล่อง ผมเคยแต่ขายกล่องเดียว
ยังไงครับหลังบ้านหลังบ้านว่าไงครับ
เออ
ก็จะมีโปรโมชั่น
เท่าไหร่
นะครับสองกล่องก็ราคาจะไม่ได้
น่า เอาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้
เดี๋ยวปลดนะเดี๋ยวปลดนะแบบนี้เดี๋ยวปลดนะ
ปลดเลย แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกครับ
เดี๋ยวมีอีก
ฮะ
ไปกินข้าวเที่ยงเมื่อกี้นี่
ครับ
เออ
โอ้สตอรี่เลี้ยงกาแฟทีมทนาย
เอ
เออ
แล้วทำไมไม่บอกว่าเขาไปเลี้ยงข้าว
อ
ทำไมเหรอ
ผมไม่รู้ไงผมก็เลยไม่ไป
เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยง
โอ้แล้วไม่ไม่ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ก็ผมไปธุระไปกินข้าวมาข้างนอก
ก๋วยเตี๋ยว เลี้ยง เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ง่ายๆครับกินง่ายๆ
โอ้โห ไม่ใช่หรอกไม่ได้ไปกินหรอกอยากไปด้วย
เราจะไปด้วย
อ๋ออ่ะหมดโปรโมชั่นท่านแล้วครับ ผมจะไปนู่นแล้วนะไปนี้
หมดโปรโมชั่นแล้วครับ โอเค
อ่าคลิปยายลองก็จบเพียงเอา
ขอบคุณมากครับ เอานี่โทรศัพท์ผมเหรอ
เอาไม่ใช่เออของยายลอง
ไหนของผมล่ะ
จบคลิปหน่อยยาย
ก็ประกาศข่าวดีได้สิครับ
โอ้ย
ประกาศข่าวดีนะครับวันนี้ครับ
อ่าเราไปนู่นอีกทีหนึ่ง
ไปไหน
ไปนู่น
ไปไหน
เสือ
เอามามาไม่ไปเอาดอกอันนั้นเอาดอกไม้ดีกว่า
ท่านครับประกาศข่าวดีครับลุงออกจากศาล
เอามาเอามาเอา
แปด
นะครับก็นะครับ
ดอกไม้ก็ช่อสวย ตอนนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ